ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ ตอนที่ 139 ยอมรับผิด หม่านเป่าเม้มปากแน่น ยื่นมือออกมาแบตรงหน้าพี่ชายสี่แล้วพูดว่า เอามา โจซื่อหลางพี่ชายสี่ไม่เต็มใจจะให้ โจอู่หลางพี่ชายห้าวิ่งไปขวางประตูเอาไว้ โจลิ่วหลางพี่ชายหก ต้าโถ ต้ายา ต่างก็มองจ้องหน้าโจซื่อหลางอาสี่อย่างตั้งอกตั้งใจ เขาทำผิดนิดหน่อยเองนะ ทุกคนล้วนแต่มีเงินอยู่ในมือกันทั้งนั้น แต่เขาเป็นคนเดียวที่ไม่มีเงินเลย ไม่มีเลยแม้แต่เหวินเดียว เขาเข้าไปในตัวเมืองมณฑลก็ได้แต่ดู อยากจะซื้อซาลาเปาสักก้อนยังซื้อไม่ได้เลย โจซื่อหลางพี่ชายสีมีความคับข้องใจ อัดอั้นตันใจ ร้องขอความสงสารจากใครไม่ได้เลย ทำไมล่ะ พลาดไปเพียงครั้งเดียวอย่างไม่ตั้งใจ ทำไมถึงใจร้ายกันจัง พี่ชายสีตาแดงก่ำ น้ำตาซึม ต้องยกมือขึ้นเช็ดหางตา แล้วล้วงมือเข้าไปหยิบเหรียญทองแดงในกระเป๋าเสื้อของเขาออกมา ตบลงบนมือของหม่านเป่า เพราะว่าจำนวนเหรียญทองแดงนั้นมันมากจนเกินไป ฝ่ามือเล็กๆของหม่านเป่าจะไปรับจำนวนเหรียญทองแดงทั้งหมดเอาไว้ได้ที่ไหน จึงมีเหรียญทองแดงมากมายหล่นจากมือของหม่านเป่า ลงพื้นกระแทกกันดังกริ๊งกริ๊ง ยังไม่หมดเสียหน่อย โจซื่อหลางพี่ชายสี่ยังคงล้วงเหรียญทองแดงออกมาเรื่อยๆ 3 ครั้งติดต่อกันจึงจะหมดกระเป๋าได้ ต้าโถ ต้ายา เอ้อโถและเอ้อยา นั่งลงเพื่อเก็บเหรียญทองแดงที่ร่วงหล่นลงบนพื้นขึ้นมาทั้งหมด โจซื่อหลางพี่ชายสี่ทรุดตัวนั่งลงกับพื้นและเช็ดน้ำตาไปด้วย รู้สึกผิดอย่างมหันต์กับสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้วหม่านเป่าย่อตัวลงนั่งยองๆตรงข้ามกับพี่ชายสี่แล้วพูดขึ้นว่า พี่สี่ คนเราหากว่าทำอะไรผิดไปแล้วย่อมต้องถูกลงโทษเป็นธรรมดา นี่เป็นกฎ เป็นข้อตกลงที่ทุกคนต้องยอมรับ พี่สี่เองก็ต้องยอมรับเช่นกันนะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่เม้มปาก เขาเองก็รู้สึกผิดอยู่บ้างเล็กน้อย แต่การขอโทษ การยอมรับความผิดนั้นมันก็น่ากระดากอายมากเช่นกัน เขาใช้นิ้วจิ้มจิ้มลงบนพื้นตรงหน้าแล้วไม่กล้าพูดอะไร หม่านเป่ายังคงอบรมสั่งสอนต่อไปว่า พี่จะอุบอิบเงินเอาไว้เป็นของส่วนตัวได้อย่างไร ทุกครั้งที่พี่ห้าไปขายของที่เมืองมณฑลเขาจะเอาเงินให้ทั้งหมดที่สามารถขายได้ออกมาเสมอ พี่สี่เองก็ยังเป็นหนี้เงินในครอบครัวอยู่นะ พี่สี่ข้าจะบอกความลับอะไรให้ เงินส่วนตัวที่พ่อแอบเก็บสะสมเอาไว้ตั้งหลายปีโดยไม่ให้แม่รู้ ยังไม่มากเท่าที่พี่สี่อุบอิบเอาไว้ในครั้งนี้ครั้งเดียวเลยนะ รู้ไหม โจซื่อหลางพี่ชายสี่ยิ่งฟังก็ยิ่งไม่สบายใจ พวกของต้าโถที่หยิบเหรียญทองแดงขึ้นมาวางไว้บนเตียงทั้งหมดแล้ว นับจำนวนเสร็จก็ขยับตัวให้หม่านเป่าได้ดู แค่เห็นด้วยตาก็รู้ว่ามันค่อนข้างมาก ต้ายาแอบกระซิบกับหม่านเป่าว่า มี85เหวิน หม่านเป่าเหลือบสายตามองพี่ชายคนที่สี่ที่มีความผิด หยิบเงินทั้งหมดใส่ลงในถุงผ้า แล้วยื่นให้เขานำมันกลับไปให้แม่ในบ้าน โจซื่อหลางพี่ชายสี่หน้าตาบิดเบี้ยวหงิกงอหน้าเวทนาแล้วพูดขึ้นว่า เจ้าเอาไปเองเถอะข้าไม่กล้า ถ้าพี่สี่อายก็บอกแม่ไปว่าพี่ลืมให้ ยังไงแม่ก็รู้ทุกเม็ดนั่นแหละ โจซื่อหลางพูดไม่ออก เขายังคงไม่เต็มใจไปอยู่ดี เขารู้สึกกระดากอายและละอายใจเกินไป หม่านเป่ายัดเงินใส่ในมือแล้วจูงมือเขาไปที่ห้องหลัก กล่องเงินของเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ยังไม่ได้ถูกปิด และดูเหมือนว่าแม่จะนั่งรอพวกเขาอยู่ที่เดิม จิตสำนึกของโจซื่อหลางพี่ชายสี่มีความผิดอย่างมหันต์ เขาก้มหน้าลงและไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตากับแม่ เขาเดินไปหาแม่และยื่นถุงเงินให้ หน้าแดงแดงก่อนจะพูดอ้อมแอมขึ้นว่า ท่านแม่ เมื่อกี้ข้าลืมให้ถุงเงินนี้ไปด้วยขอรับ มุมปากของเฉียนซื่อยกขึ้นเล็กน้อย ยื่นมือไปหยิบถุงเงินมานับ รอยยิ้มบนใบหน้าของนางค่อยๆจางลงทีละนิด นางก็พอจะรู้ว่าลูกชายคนนี้อาจจะงุบงิบเงินไปบ้าง แต่นางไม่เคยคิดว่าเขาจะงุบงิบเงินไปมากขนาดนี้ เฉียนซื่อหาเส้นด้ายออกมาและร้อยเหรียญทองแดงที่กระจัดกระจายอยู่ก่อนหน้านี้ กับเหรียญทองแดงในถุงเงินที่โจซื่อหลางนำมาให้ เมื่อนับได้ครบ100เหรียญ แล้วก็ร้อยเป็นพวงเอาไว้ การกระทำทั้งหมดนี้ค่อยๆทำไปโดยไม่พูดหรือปล่อยให้เด็กทั้งสองคนออกไปจากห้องหลัก แม้แต่ตัวของหม่านเป่าเองก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อซึม ผุดออกมาบนหน้าผากนูนๆของนางอย่างวิตกกังวล ห่วงใยพี่ชายคนที่สี่ นับประสาอะไรกับโจซื่อหลางพี่ชายสี่ ทั้งตัวเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ และที่หน้าผากของเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่ออย่างรวดเร็ว หากเทียบกับพ่อของเขาแล้ว ที่จริงแล้วเขากลัวแม่มากกว่าเยอะ เฉียนซื่อร้อยเงินเสร็จแล้วมัดเป็นพวง ใส่ลงในกล่องเงิน จากนั้นก็ครุ่นคิดและนับเงินอีก10 เหรียญจากเงินที่กระจัดกระจายอยู่ในกล่อง นำมันออกมาคิดทบทวนอีกทีก็วางลงไป5 เหรียญ เหลือเอาไว้ในมือเพียง5 เหรียญ แล้วยื่นให้กับโจซื่อหลางลูกชายคนที่สี่กล่าวขึ้นว่า ตัวเจ้าเองก็ต้องเข้าไปในตัวเมืองมณฑลเพื่อขายของทุกวัน และมันคงจะไม่ดีถ้าเจ้าไม่มีเงินติดตัว พี่สะใภ้ใหญ่ของเจ้าก็ยุ่ง เรื่องออกไปทำอาหารที่โรงเรียนของหม่านเป่า ไม่ว่างทำอาหารแห้งให้พวกเจ้า เจ้าห้านั้นมีเงินติดตัวไม่ต้องห่วงกังวลนัก ตัวเจ้าก็ใช้เงิน2-3 เหวินเหล่านี้ซื้อซาลาเปานึ่งหรือของกินอื่นๆในตัวเมืองเอาเอง ถ้าเจ้าหิวขึ้นมาน่ะ โจซื่อหลางลูกชายคนที่สี่ดวงตาเป็นประกายเจิดจ้าอย่างยินดี เขารับเงินไปอย่างมีความสุขและยิ้มออกมาได้อีกครั้ง แม่ไม่ต้องห่วง ข้าจะขายขิงทั้งหมดในทุ่งให้ได้ราคาที่ดีๆ เฉียนซื่อยิ้มรับและพยักหน้า เอาล่ะ เจ้าออกไปเถอะ ในวันหน้าเมื่อเจ้าจ่ายหนี้ให้กับครอบครัวหมดแล้ว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเงินของเจ้า มันจะเพียงพอสำหรับเจ้าที่จะแต่งงานหาลูกสะใภ้เข้าบ้าน หลังจากที่เจ้าแต่งงานแล้ว เจ้าจะฟุ่มเฟือยอีกไม่ได้แล้วนะ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ตอบรับอย่างมีความสุข หันหลังกลับไปขยิบตาให้หม่านเป่าก่อนจะออกจากบ้านไป หม่านเป่าปาดเหงื่อออกจากหน้าผากและถอนหายใจออกมาเสียงดัง แล้วเอนตัวอวบๆตันๆ พิงซบไปข้างลำตัวของแม่ที่นั่งอยู่แล้วหลิ่วตามองดูแม่ เฉียนซื่ออมยิ้มยื่นมือมาสัมผัสลูบๆใบหน้าเล็กๆของหม่านเป่าแล้วถามขึ้นว่า เจ้ามองอะไรอยู่หรือ แม่ นี่ใช่ไหมที่เรียกว่าฟาดให้หลาบจำก่อนแล้วค่อยยื่นขนมปลอบใจให้ทีหลังน่ะ เฉียนซื่อตกตะลึงไปนิดหนึ่ง จากนั้นนางก็ลูบศีรษะของหม่านเป่าแล้วยิ้มพยักหน้าตอบรับว่า ใช่แล้ว พี่สีของเจ้าคนนี้รู้จักแต่กิน เรื่องอื่นไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้นแหละ จะทุบตีไปก็ไร้ประโยชน์ ในเมื่อเขารู้จักเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นๆแล้ว หากเราหยิบยื่นผลประโยชน์ให้เขาบ้างจะเป็นการดี แต่จะให้ประโยชน์กับเขามากนักก็ไม่ได้เช่นกัน เฉียนซื่อลูบหัวของหม่านเป่าตัวน้อย รู้สึกสะท้อนใจนิดๆ หม่านเป่าฉลาดขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะหลังจากที่หม่านเป่าไปโรงเรียนแล้วก็ยิ่งฉลาดขึ้นไปอีก แม้ว่านี่จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีด้วยเช่นกัน คนเราตั้งแต่เล็กจนโตมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง และความจริงบางอย่างนั้นกว่าจะเรียนรู้ได้ต้องล้มแล้วล้มอีกนับครั้งไม่ถ้วน เรื่องเหล่านี้เมื่อครั้งที่ตัวนางเองยังเป็นเด็ก เฉียนซื่อเองก็ไม่เข้าใจ แต่หม่านเป่ากลับรู้แจ้งเสียตั้งแต่ตัวเท่านี้แล้ว เฉียนซื่อได้แต่ห่วงว่าวันเวลาในวัยเด็กของหม่านเป่าจะสูญหายไป นางจะรู้มากเติบโตจนเกินวัย นั่นก็หมายความว่าหม่านเป่าจะยิ่งประสบปัญหาที่ยากยิ่งขึ้นในวันข้างหน้า เมื่อนางค่อยๆโตขึ้นไปอีก แม่ต้องทำหนังสือเล่มเล็กสำหรับพี่สี่และพี่ห้า ให้พวกเขาเก็บบัญชีค้าขายในแต่ละวันขึ้นมา เฉียนซื่อฟังแล้วก็หัวเราะ พวกเขาจำตัวหนังสือได้กี่ตัวกัน ไม่นะแม่ พวกเขาจะต้องจำให้ได้ แม้ว่าพี่ห้าจะจำตัวหนังสือได้ไม่มากนัก แต่เขาจะต้องจำตัวเลขทั้งหมดให้ได้ เขียนตัวเลขในบัญชี ด้านหน้าเป็นจำนวนช่างที่ขาย ข้างหลังเป็นจำนวนเงินที่ได้นำกลับมา นี่ก็เรียกว่าสมุดบัญชีได้แล้ว เมื่อทำการตรวจสอบ เงินมากเงินน้อยหายไปแค่ไหน เราก็จะได้รู้ทุกอย่างแล้ว เฉียนซื่อนิ่งเงียบไปอย่างครุ่นคิด นี่ย่อมเป็นวิธีที่ดี แต่พู่กันกับหมึกมันมีราคาแพงไม่ว่า แต่จะให้พวกเขาพกพาของแบบนั้นเดินร่อนไปตามท้องถนนก็ไม่สะดวกเช่นกัน หม่านเป่าคิดหนัก และหลังจากนั้นครู่หนึ่งนางก็กรอกตาไปมา แล้ววิ่งออกจากบ้านไป ไปไหนหรือ ก็ไปหาต้ายาหลานสาวคนโตน่ะสิ เรื่องมันมีอยู่ว่า ต้ายาเพิ่งโดนพ่อกับแม่ บุกยึดเงินเก็บส่วนตัวไปแล้วเมื่อวันก่อน ซึ่งนั่นเป็นเงินเก็บเล็กๆน้อยๆที่ต้ายาไม่ได้ฝากบัญชีเอาไว้ที่หม่านเป่า แน่นอนว่าเงินส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบัญชีเงินฝากเพื่อความปลอดภัย แต่ต้ายาก็มักจะเก็บเศษเงินไม่กี่เหวินพกเอาไว้กับตัวเพื่อซื้อขนมซื้อของกินเล่นของตนเองบ้าง ซึ่งต้ายาก็คิดไม่ถึงว่าเงินเหล่านั้นจะโดนพ่อแม่บุกยึดไปไม่เหลือหลอเกลี้ยงเลย หลังโดนบุกยึดเงินไปไม่เหลือแม้แต่เหวินเดียว ต้ายาผู้โชคร้ายจึงเปลี่ยนความเศร้าโศกเสียใจและขุ่นเคืองใจให้กลายเป็นพลัง และตั้งหน้าตั้งตาเขียนตัวอักษรลงบนพื้นด้วยไม้ฟืนในป่า หม่านเป่าที่รีบวิ่งเข้าไปในตอนนั้นก็เห็นว่าต้ายากำลังเขียนตัวอักษรด้วยแท่งฟืนอยู่บนพื้น สิ่งที่ต้ายาเขียนเห็นเป็นสีดำน้อยๆ หม่านเป่าจึงได้ค้นพบในตอนนั้นว่า ต้ายาและเอ้อยาชอบเขียนตัวอักษรด้วยไม้ฟืน ตัวอักษรที่เขียนด้วยไม้ฟืนจะเห็นชัดเจนมากขึ้นกว่าใช้แท่งไม้ธรรมดา ดังนั้นเมื่อเร็วๆนี้ ทุกคนจึงชอบใช้ไม้ฟืนมาฝึกเขียนอักษรกัน หม่านเป่าคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดี หม่านเป่าวิ่งกลับเข้าห้องไปหยิบกระดาษออกมาแผ่นหนึ่ง ทดลองเขียนลงบนกระดาษด้วยไม้ฟืนของต้ายา ตัวอักษรก็เป็นสีดำดีอยู่หรอก แต่มันย้ายใหญ่เนี่ยสิ ใหญ่ขนาดนี้เปลืองกระดาษแย่ หม่านเป่ารู้สึกเศร้านิดหน่อย ถ้าไม้ฟืนเล็กกว่านี้หน่อย ถ้าขนาดมันใหญ่กว่าปลายพู่กันเสียหน่อยนะ ต้ายาหลานสาวคนโตและเอ้อยาหลานสาวคนรองที่เดินมาทางนี้เห็นเข้าก็ร้องถามขึ้นว่า อาหญิงเล็กกำลังทำอะไรอยู่ หม่านเป่าบอกพวกเขาเกี่ยวกับแผนการของตนเองและกล่าวว่า ในตอนนั้นข้าจะให้พี่ห้านำถ่านไปด้วยหนึ่งก้อน จึงจะสามารถบันทึกลงบนกระดาษได้โดยตรง ง่ายนิดเดียว ทำไมเราไม่เผาถ่านแท่งเล็กๆขึ้นมาล่ะ อันไหนใหญ่ก็ไม่เอา แต่มันสกปรกเกินกว่าจะถือเดินไปได้นี่สิ เอ้ยาพูดขึ้นมาด้วยความรังเกียจเล็กน้อยว่า ถ้าอาห้าทำเสื้อผ้าเลอะเทอะแท่งถ่านขึ้นมา ข้าก็ไม่อยากซักผ้าให้เขาแล้ว ต้ายากล่าวต่อว่า ข้าก็ไม่อยากซักเหมือนกัน งั้นเราก็ต้องหาอะไรสักอย่างมาห่อมันให้ดีไหม เอาผ้าไหม ต้ายากระซิบขึ้นเสียงเบาว่า ข้ารู้ว่ามีชิ้นผ้าพังๆในกล่องของแม่อยู่บ้าง ข้าไปแอบหยิบชิ้นเล็กๆออกมาดีไหม เอ้ยาคิดว่านี่เป็นความคิดที่ดี และหม่านเป่าก็คิดว่ามันเป็นไปได้เช่นกัน เคอเคอฟังอยู่ก็อดคันปากยิบยิบขึ้นมาไม่ได้อีกแล้ว จึงพูดแทรกขึ้นว่า โหสลองไม้ไผ่ดูได้นะ หม่านเป่ากระพริบตา ไผ่เหรอ เคอเคอเปิดห้างสรรพสินค้าให้หม่านเป่าดู และเลือกสินค้าที่เกี่ยวกับแท่งดินสอแบบต่างๆออกมาให้หม่านเป่าเห็นและพูดว่า แม้ว่าในอนาคตหนังสืออิเล็กทรอนิกส์จะดีมาก พัฒนาไปจนกระทั่งว่าสามารถลงนามในเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้ว โดยไม่ต้องใช้กระดาษและปากกา แต่เพื่อฝึกความสามารถของเด็กในการเขียนด้วยลายมือ ทั้งดินสอและปากกาก็ยังคงเป็นสินค้าชนิดหนึ่งที่สำคัญที่สุดในห้างสรรพสินค้า ดังนั้นจึงยังมีปากกาและดินสอที่สวยงามทุกชนิด วางขายอยู่ในห้างสรรพสินค้า แน่นอนว่าข้าไม่แนะนำให้โฮซื้อมันออกมาใช้ในโลกยุคนี้ แต่โฮสามารถดูมันและใช้อ้างอิงเป็นต้นแบบได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ